เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมนายกานน เลื่อนสกุล ครูชำนาญการโรงเรียนคุรุประชาสรรค์นะครับ สพมอุทัยธานีชัยนาท ขออนุญาตนำเสนอนวัตกรรมการเรียนการสอนครับ รายการครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษา กลุ่มวิชาสังคมศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยมครับ สำหรับนวัตกรรมของผมนะครับ ชื่อว่านวัตกรรมสังคมหกนาทีพัฒพอดแคสต์นะครับ สื่อการเรียนรู้ทางเลือกสำหรับนักเรียนที่ชอบฟังครับ ก็เป็นสื่อเสียงนะครับที่สามารถฟังได้ทั้งหมด สิบ สิบ แอปพลิเคชันนะครับ สำหรับคุณลักษณะของนวัตกรรมนะครับ ผมได้ให้นิยามไว้ สาม อย่างก็คือกระชับนะครับ ฟังง่ายได้ทุกที่ทุกเวลา กระชับหมายความว่าไงนะครับ กระชับหมายถึงว่า ในแต่ละ อี พี เนี่ยในรายการเนี่ยนะครับตอนนึงเนี่ยมีเนื้อหาความยาวอยู่ที่ประมาณ หกถึงสิบสอง นาทีนะครับทำให้ไม่สั้นเกินไปและไม่นานเกินไปครับ ฟังง่ายก็คือว่าฟังได้ทั้งหมด สิบ แอปพลิเคชันนะครับทันสมัยนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมครับ ได้ทุกที่ทุกเวลาหมายความว่าไปฟังตอนไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ ก็คือว่า ไม่ต้องจ้องหน้าจอนะครับทำกิจกรรมอื่นก็สามารถฟังได้เช่นออกกำลังกายนะครับ กวาดบ้านล้างจานถูบ้านได้หมดเลยนะครับ ทีนี้องค์ประกอบนวัตกรรมนะครับ พูดถึงที่มาและความสำคัญนิดนึงนะครับ ตามภาพนะครับ ก็คือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราประสบปัญหาโควิด สิบเก้า นะครับทำให้ต้องมีการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ เมื่อมีการเรียนการสอนออนไลน์เนี่ยนะครับทำให้นักเรียนเนี่ยขาดบ่อยนะครับ รวมถึงนักเรียนเนี่ยต้องจ้องหน้าจอนานๆนะครับอันนี้ก็มีหลายสาเหตุนะครับ ว่าอาจจะขาดบ่อยเรื่องอะไรนะครับ ถ้าเป็นป่วยก็ต้องขาดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อจ้องจอนานๆเนี่ยอาจจะทำให้ปวดตาหรือปวดหัวนะครับ หรือครูผู้สอนเองก็ทราบดีนะครับ ว่าการจ้องหน้าจอนานๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงอาจจะปวดตาได้นะครับ ผมก็เลยคิดสื่อที่ ต้องไม่ต้องไม่จำเป็นต้องจ้องหน้าจอนานๆแล้วก็เรียนได้นะครับ ก็จึงเกิดสื่อนี้ขึ้นมานะครับ ก็นวัตกรรมนี้นะครับ ขอบเขตของเนื้อหาวิชาเนี่ยก็อยู่ในวิชาสังคมศึกษานะครับ ที่ครอบคลุมเนี่ยสามสาระก็คือพุทธศาสนาประวัติศาสตร์ เศรษฐศาสตร์นะครับ ก็มีการทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย จนถึงปัจจุบันเนี่ยสี่ปีการศึกษาแล้วนะครับ เนื้อหาก็ครอบคลุมอยู่ที่ม สาม ถึงม หก ครับ แอปที่ผลิตรายการนะครับ ชื่อว่าแอป Spotify for Podcaster นะครับสัญลักษณ์เป็นสีม่วงๆด้านบนเนี่ยนะครับ ส่วนถ้าเป็นสีเขียวๆเนี่ยนะครับ เป็นเป็นแอปสำหรับฟังนะครับ ส่วนภาพด้านขวามือนะครับ เป็นภาพหน้าปกตัวอย่างนะครับ ซึ่งอยู่ใน รายการนี้นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยประมาณ เก้าสิบ ตอนแล้วนะครับ สิ่งน่าสนใจคือมีสถิติจาก เว็บไซต์ Business to Community นะครับ ได้บอกว่า จะมีผู้ฟังพอดแคสต์มากกว่า ร้อยล้านคนในปีนี้นะครับ รวมถึง หนึ่งในสามสิบสามสถิติเนี่ยเขาบอกว่าพอดแคสต์จะเป็นที่นิยมมากในหมู่คนรุ่นใหม่ก็คืออายุ สิบสองถึงสามสิบสี่ ปี หมายความว่า นักเรียนมัธยมเนี่ยอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ก็ครอบคลุมในในนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แอปที่มีคนฟังมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือ Apple Podcast กับ Spotify นะครับ ซึ่งสองแอปเนี้ยก็ฟังรายการผมได้นะครับ รวมถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยผมได้เก็บแบบสำรวจความพึงพอใจนะครับกับนักเรียนที่ใช้เนี่ยตลอดปีการศึกษาเนี่ยพบว่า สิบข้อเนี่ยค่า x bar เนี่ยอยู่เฉลี่ยที่ประมาณ สี่จุดหก ซึ่งเต็ม ห้า นะครับ ถือว่าดีมากๆ ผลตอบรับดีมากๆนะครับ แล้วก็ค่า เอส ดี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ ถือว่ามีความเสถียรนะครับ ล่าสุดนะครับจากการเก็บข้อมูลจากแอป Spotify for Podcaster นะครับหรือ Anchor เดิมเนี่ยเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เนี่ยพบว่ารายการสังคมหกทีพัฒพอดแคสต์เนี่ยนะครับมีผู้ฟังแล้วเนี่ยกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าครั้งนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามเนี่ยห้าร้อยสิบ คนนะครับมีทั้งหมด เก้าสิบ ตอนนะครับมีผู้ฟังตอนนิยมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสาม ครั้งนะครับแล้วก็มีผู้ฟังเนี่ยทุกช่วงอายุเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงอายุเป้าหมายเนี่ยศูนย์ถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบสอง ปีเนี่ย สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อมีผู้ฟังทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็แอปเนี่ยมีมีผู้ฟังเนี่ยจากหลายแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็แอปที่นิยมเข้าฟังนะครับก็เป็น Spotify กับ Apple Podcast นะครับเอ่อ แล้วก็มีผู้ฟังเนี่ยทุกเพศทุกวัยนะครับรวมถึงมีการค้นหานะครับชื่อรายการนี้ในแอปเนี่ยกว่าพันครั้งเลยนะครับ สำหรับคุณประโยชน์นะครับผลที่เกิดขึ้นในการดำเนินการเนี่ยสำหรับคุณครูเนี่ยคุณครูก็มีสื่อการสอนที่มีความทันสมัยนะครับตามตามเทรนด์นะครับในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยนักเรียนเองก็มีสื่อทางเลือกในการเรียนรู้ใหม่นะครับซึ่งเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็ เขาเรียกฟังได้ทั้งหมด สิบ แอปไม่เสียค่าใช้จ่ายเรียนตอนไหนก็ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเรียนไม่ทันเพื่อนเพราะว่า ตอนหยุดเรียนเนี่ยก็สามารถไปย้อนฟังในในพอดแคสต์ได้นะครับส่วนรวมถึงผู้ปกครองเนี่ยเองก็สามารถตรวจสอบสื่อของคุณครูได้นะครับด้วยตนเองก็คือการเข้าไปฟังใช่ไหมครับส่วนภาพด้านขวามือเนี่ยเป็นการบูรณาการนะครับโดยที่ว่าผมเนี่ยได้คิดรายการพอดแคสต์ให้กับโรงเรียนนะครับชื่อว่าคสเล่าเรื่องนะครับภาพด้านข้างเนี่ยก็เป็นภาพบรรยากาศที่นักเรียนมาจัดรายการร่วมกับผมซึ่งผมเนี่ยเป็นผู้สัมภาษณ์นะครับก็ออกรายการในการ เผยแพร่ข้อมูลที่นักเรียนเขาทำโครงงานสเปรย์ดอกหญ้าขาวนะครับต้านภัยบุหรี่เนี่ยผมก็เชิญนักเรียนแล้วก็ครูที่ปรึกษาเนี่ยเข้ามาร่วมรายการด้วยก็เป็นการ เผยแพร่ข้อมูลผ่านรายการนะครับเนี่ยครับ จาก สังคมของทีพัฒน์พอดแคสต์สู่คสเล่าเรื่องนะครับก็กลายเป็นว่านักเรียนเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับรวมถึงหน่วยงานโรงเรียนหรือชุมชนเนี่ยมีโอกาสได้มีการแลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็บูรณาการร่วมกันนะครับนักเรียนกับผมเองเนี่ยก็มีโอกาสได้อัดรายการนะครับนักเรียนจัดรายการเองผมเป็นบรรณาธิการนะครับแล้วก็มีผลงานนักเรียนเนี่ยมากมายนะครับตามตัวอย่างในภาพนะครับ ครับก็พูดถึงจุดเด่นนะครับและลักษณะพิเศษของนวัตกรรมนะครับก็คือว่าเป็นนวัตกรรมที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับฟังฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งหมด สิบ แอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องการเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส นะครับในมิติด้านสังคมเป้าหมายที่สี่นะครับก็คือว่าการสร้างหลักประกันว่าทุกคนเนี่ยมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียมและสนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตครับแล้วก็พูดถึงสอดรับกับนโยบาย Anywhere Anytime นะครับของกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็ของนายกรัฐมนตรีนะครับที่ว่าประเทศไทยจะต้องเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับส่วนภาพด้านขวามือเนี่ยเป็นภาพที่นักเรียนเนี่ยเขาได้เรียนรู้ที่บ้านนะครับแล้วก็ส่งกลับมาให้ผมดูนะครับก็จากทั้งหมดทั้งมวลนะครับส่งผลให้ผมเนี่ยได้รับ รางวัลนะครับ OBEC Award ระดับภาคเหนือนะครับ ชนะเลิศเหรียญทองนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลนะครับเป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านสร้างสรรค์คนดีนะครับ โรงเรียนคุณธรรมสพทด้านการจัดการเรียนการสอนนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับครับแล้วผมก็ได้มีโอกาสเขียนบทความนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรายการ OBEC Fair Share and Learn ครับเอ่อแล้วก็มีได้ฝากรายการไว้ใน OBEC Content Center ของสพทครับ สุดท้ายครับผมได้สรุปนิยามนวัตกรรมไว้ดังนี้ครับ ตอบโจทย์การเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน สอดรับนโยบาย มีความเป็นเป็นพลวัตครับ ผมขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ